สวัสดีครับ ฟันธงคอนเฟิร์มจากไทย On the Talk นะครับ วันนี้มาด้วย broadcast นะครับ เสียงนะครับ เราจะไม่เห็นภาพกันนะครับ เพราะไม่ได้อยู่กลางวันนะครับ ไปโรงพยาบาลเพิ่งกลับมานะครับ ก็มาคุยกันก่อนนอนนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 4 พฤษภาคมนะครับ นะเป็นวันฉัตรมงคลนะครับ ก็ข่าวแรกก็อดีตรัฐมนตรีคลังนะครับ ก็ เตือนพลเอกประยุทธ์นะถลำตัวลงในแถลงการวิสัยทัศน์นะทำให้ไทยตกเป็นด่านหน้าในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกส่งผล รัสเซียจีนไม่ปลื้มนะครับ ที่ประชุม สหรัฐกับโจไบเดนต้องตระหนักเรื่องนี้ครับ อันนี้ก็ลงในไทยโพสต์ครับ คือประเทศไทยเนี่ย เราก็ยอมจำนนสหรัฐอเมริกานะแล้วก็ส่งญี่ปุ่นมาเนี่ยเขาเป็นสัญญาณเตือนว่าเฮ้ยอย่าให้ตรงถึงกับลูกพี่กูมานะเว้ย นะ คือให้ลูกน้องระดับลูกน้องกับลูกน้องคุยกัน เรานี่เป็นประเทศในอาณานิคมของสหรัฐอเมริกาอังกฤษและฝรั่งเศสนะฮะ ว่าเราแพ้สงครามโลกครั้งที่สองอันนี้ย้ำไว้เลยนะฮะ ฉะนั้นคุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลอดีตรัฐมนตรีคลังก็โพสต์ใน Facebook Global NATO สถานการณ์ที่นำไปสู่สงครามโลกนี้ ทั้งสองครั้งใช้เวลาก่อตัวนานหลายปีโดย สื่อในแต่ละประเทศจะประโคมข่าวจริงผสมข่าวเท็จคือเหมือนยูเครนอันนี้ข่าวปลอมออกมาเยอะมากเลยนะครับปลอมออกมาเยอะมากของยูเครนปั้นน้ำเป็นตัวเยอะนะฮะ คนไทย เริ่มตระหนักถึงกระแสความตึงเครียดระดับโลกที่เฉียดมาถึงไทยนะเมื่อสหรัฐอเมริกา แพร่เอกสารอินโดแปซิฟิกในกุมภาพันธ์ 2022 นี้เองนะฮะ ในเอกสารนี้มีนโยบายเพื่อต่อ การตั้งป้อมตีกรอบประเทศจีน นะคือจีนเนี่ยคือลูกดำของ อเมริกาหมายถึงว่าถ้าเกิดตีรัสเซียสำเร็จเนี่ยต่อไปก็คือจีน ถ้ารัสเซียล้มปุ๊บ จีนจบ ก็โลกนี้ก็ปกครองโดยสหรัฐอเมริกาลูกพี่ใหญ่เบอร์หนึ่งลูกพี่รองเบอร์สองคืออังกฤษลูกพี่รองเบอร์สามคือฝรั่งเศส ทีนี้ คนในประเทศไทยก็อย่าลืมตาอ้าปากไม่ขึ้นนะอย่างนี้ทีนี้ม็อบ3นิ้วก็จะล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ง่ายขึ้นเลยเพราะว่าเขาจะต้องการ เขาเรียกว่าทรัพยากรในประเทศไทยคือทองคำ นะคือแล้วก็น้ำมันก๊าซธรรมชาติแล้วก็ แร่ธาตุยูเรเนียมในการทำระเบิดหัวรบนิวเคลียร์แล้วก็ เรามีสารที่ทำพลังงานรถไฟฟ้าด้วยนะฮะนะคือประเทศไทยเนี่ยนะดังนั้นเราก็จะต้องเป็นลูกแหง่เขานะฮะ ทีนี้เขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้คนไทยวิตกกังวลพิเศษก็คือกรณี พลเอกประยุทธ์ไปลงนามในแถลงการวิสัยทัศน์ ว่าด้วยพันธมิตรด้านการป้องกันระหว่างอเมริกากับไทย นะคริสต์ศักราช 2022 ทำให้ไทยตกเป็นด่านหน้าในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกทีนี้ สิ่งที่จะกระทบก็คือเอางี้ประเทศจีนก็ประท้วงเงียบ ก็คือ ผลไม้ทางการเกษตรเช่นทุเรียน ลำไยเงาะส้มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ที่จะ ไปขึ้นที่จากหนองคายจะไปขึ้นที่ประเทศลาวรถไฟความเร็วสูง ก็กลายเป็นผลไม้ที่ติดสารโควิด ติดเชื้อโควิด นะเขาก็ไม่ให้ขึ้นนะ ถึงแม้ว่าให้ขึ้นเขาให้ขึ้นแก้บน เสร็จแล้วพอไปถึง ชายแดน จีนเขาก็บอกว่าเอาเข้าประเทศไม่ได้สุดท้ายก็ต้องตีกลับหมดเลยนะก็เน่าเลยเสียหมดนะ แถลงการมีข้อความเปิด ให้ประเทศอื่นเข้าร่วมสังกรรมได้จึงร่วมงานก่ออย่างจริงจังกับพันธมิตรและหุ้นส่วน นะ ตามข้อมูลนี้อังกฤษ ได้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อจะเป็นพันธมิตรและหุ้นส่วนตามที่ระบุในแถลงการร่วมไทย สหรัฐนะ ทีนี้ในวันที่ 27 เมษายนรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษเขาบอกว่าขอบเขตของนาโต้ควรจะรวมไปถึงความมั่นคงในอินโดแปซิฟิก ควรเป็นผู้ ป้องกันกรณีไต้หวันถูกจีนโจมตี นะ คืนนี้วิกรมกุลีบอกจีนจะไม่โจมตีไต้หวัน จะใช้วิธีแทรกซึมก็คือส่งคนจาก คนไต้หวันเนี่ยแหละที่ไปอยู่ในจีนกลับไปนะแล้วก็ไปลงพวกสกสข นายกอะไรเนี่ยแล้วก็สุดท้ายก็ ร่วมมือกับพรรคก๊กมินตั๋งอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ก็บอกว่าในวันที่ 15 มีนาบริสจอห์นสันก็เผยแพร่เอกสารยุทธศาสตร์ Global Britain ซึ่งชัดเจนว่าอังกฤษเนี่ยจะให้น้ำหนักมากขึ้นต่ออินโดแปซิฟิกหมายถึงว่าก็ยุคล่านิคมใหม่นะครับในอดีตก็มีโปรตุเกสฮอลันดา ฝรั่งเศสอังกฤษคราวนี้ก็อเมริกาก็ร่วมด้วยไงฮะ เรียกว่าสามแรงแข็งขันเลยคือเมืองไทยก็จะโดนเขมือบมาตั้งแต่ยุครัชกาลที่1ที่2ที่3ที่5แล้วจนที่5แล้วก็เสียแผ่นดินหลายจุดใช่ไหมคราวนี้เราจะเสียทั้งแผ่นดินไทยเลยนะฮะ ทีนี้เขาบอกว่า ผู้อ่านข่าวนี้ต้อง ย้อนประวัติศาสตร์กลับไปสู่ยุคสงครามฝิ่นซึ่งเกิดขึ้นเพราะคนอังกฤษติด กินชาจากจีนแบบงอมแงมจนขาดดุลการค้าไม่มีเงินจ่ายก็นำฝิ่นไปขายให้จีนก็เกิดเป็นเกาะฮ่องกงไงก็เกิดสงครามฝิ่นขึ้นมานะในวันอพยพของจีนกองทัพเรือทั้งอังกฤษและฝรั่งเศสบุกเข้าไปเผาทำลายพระราชวังฤดูร้อนที่ปักกิ่งมีการปล้นสะดมสิ่งของมีค่า ราชวงศ์จีนเป็นจำนวนมากพฤติกรรมนี้เป็นการยันว่าพื้นที่โดยเป็นแหล่งสร้างความมั่งคั่งให้แก่มหาอำนาจ ยุโรปอเมริกา นะ มานานแล้วตรงตามเอกสารยุทธศาสตร์อังกฤษนะ ระบุไว้ทั้งนี้แนวคิด Global NATO ได้มีการแย้มมาก่อนหน้าแล้วว่าตั้งแต่วันที่19 กุมภาพันธ์ 2022 บอริส จอห์นสันนอกจาก Global NATO แล้วเนี่ย รัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษยังกล่าวถึงนาโต้ทางเศรษฐกิจอีกด้วยนะคือกรณีปรามจีนว่าถ้าจีนเล่นนอกกติกาเมื่อไหร่ก็คือจะถูกอภิมหาอำนาจแทรกแซงนะ คล้ายๆกับรัสเซียที่โดนทุกวันนี้นะ เราก็เสนอหลักการนะสำหรับนาโต้นะเศรษฐกิจก็คือเมื่อ ประเทศใดประเทศหนึ่งที่ประสบปัญหาเรื่องเศรษฐกิจอันเกิดจาก ประเทศนักเลงประเทศหนึ่งเช่นจีนหรือรัสเซียในกลุ่ม G7 ที่เหลือก็จะทุ่มเทสรรพกำลังทางเศรษฐกิจเข้ามาช่วยเช่นเดียวกับกรณีโจมตีด้วยอาวุธจริง รูป6นะเป็นอันว่าในฟาร์ม เมืองระดับโลกทางเศรษฐกิจ มีอันดับความสำคัญกับอาวุธจริงแล้วเป็นอันว่า Indo-Pacific Economic นะ Framework เนี่ยที่โจไบเดนจะประชุมเนี่ยเพื่อล็อบบี้ผู้นำอาเซียนในวันที่ 12 ถึง 13 พฤษภาคมซึ่งไม่กี่วันเนี่ยนะก็คือส่วนหนึ่งของ Economic NATO นี่เองนะครับ ดังนั้นการลุกคืบของอังกฤษเนี่ยทำให้เกิดปฏิกิริยาที่รัสเซียและจีน รัฐมนตรี กระทรวงต่างประเทศรัสเซียกล่าวทักท้วงนะและจีนก็แถลงข่าวต่อต้านแผนยุทธศาสตร์นี้นะ คือเราอาจจะต้องรบกับพม่ารบกับลาวรบกับเขมร เราอาจจะมีปัญหาชายแดนนะเพราะว่า เขาจะมาตั้งฐานขีปนาวุธถล่มจีนถล่ม รัสเซียอะไรอย่างเงี้ยนะเขาต้องมาตั้งแน่นอนนะ สรุปตามแถลงการร่วมไทยสหรัฐ กล่าวถึงการมีพันธมิตรและหุ้นส่วนบัดนี้อังกฤษยุโรปนาโต้กำลังจะบุกเข้ามาในพื้นที่ ตามคำเชิญแต่คำเชิญนี้กำลังสร้างปัญหาอย่างมากให้แก่รัสเซียและจีนจึงเป็นการที่พลเอกประยุทธ์ได้มอบของขวัญให้แก่ ทั้งสองประเทศเป็นของขวัญที่เขาไม่ปลื้ม นะ ดังนั้นในการประชุมที่สหรัฐกับโจไบเดน นะท่านจึงควรตระหนักถึงประเด็นนี้ คือสิ่งนี้แหละครับก็คือก็อยากฝากไว้นะครับว่า เรากำลังจะตกเป็นเมืองขึ้นของ ยุคล่านิคม เขาเรียกว่า ล่านิคมยุค 5G นะยุคอวตารนะเมตาเวิร์สนะยุคเมตาเวิร์สนะครับก็ให้คุณคิดกัน นะให้คุณคิดกันก็ต้องระวังไว้นะคือประเทศไทยเราไม่มีเอกราชจริงนะถ้าอย่างนี้นะ คือเราปัจจุบันนี้เราไม่ได้มีเอกราชเลยนะเราต้องฟังอเมริกาไซหันฟาหันเราต้องฟังอังกฤษไซหันฟาหันฟังฝรั่งเศสไซหันฟาหันต้องซื้ออาวุธอเมริกาต้องซื้ออาวุธอังกฤษซื้อยุโรปซื้อลูกฝรั่งเศสหมดเลย เราต้องยอมจำนนมันเลยนะคือเราประเทศไทยเรานี่ เป็นรองเป็นแบบ เขาเรียกว่า เป็นรองเขาตลอดอ่ะเป็นทาสเป็น ทาสีอ่ะนะ ทาสในเรือนเบี้ยนะเป็นทาสีนะทาสนะทาสทาสีอ่ะทาสในเรือนเบี้ยนะ อันนี้ก็ เป็นบอร์ดคาสต์ฟันธงคอนเฟิร์มจากไทยวันที่4 พฤษภาคมนะครับไว้ถ้า มีอะไรก็จะอัปเดตต่อไปครับฟันธงคอนเฟิร์มไทย On the Talk นะครับฉบับบอร์ดคาสต์ครับผม